เบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าท่านพบว่าท่านตรวจ เอ ที เค แล้วมีผลบวก ท่านอาจจะติดต่อไปยังหน่วยบริการที่ท่านเคยไปรับบริการ หรือหน่วยบริการใกล้บ้านท่านก่อน ถ้าหากท่านติดต่อได้ แล้วลองถามดูว่ามีบริการที่ให้การดูแลท่านได้หรือไม่
ครับ
แต่ถ้าหากไม่สามารถติดต่อได้หรือติดต่อไปแล้วไม่ทราบว่าจะดำเนินการอย่างไร ให้ทำทำได้อีกสามวิธี วิธีที่หนึ่งท่านติดต่อมาที่เบอร์หนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็กดหนึ่งสี่ จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์ท่าน เพื่อถามประวัติท่านห้าคำถาม ว่าท่านผลบวกอยู่ที่ไหนอย่างไร เพื่อจะพยายามนำท่านเข้าสู่ระบบการรักษาภายในเวลาหกชั่วโมง โดยดูจากความรุนแรงและความเสี่ยงของท่าน ถ้าหากท่านไม่มีข้อห้าม เช่นท่านไม่ใช่เป็นคนอ้วน ไม่ใช่สูงอายุ ไม่ใช่เป็นโรค เรื้อรัง แล้วก็ได้ฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านจะได้รับคำแนะนำให้เข้ารับบริการในลักษณะที่เรียกว่า Home Isolation โดยที่เราจะพยายามจับคู่หน่วยบริการที่ดูแล Home Isolation ให้ได้ภายในเวลา หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าหากโทรโทรไม่สะดวกหรือไม่ได้โทรท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ท่านไปกรอกข้อมูลสำคัญที่สุดที่ท่านต้องกรอกคือหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อเราจะโทรกลับไปอย่างท่าน หรืออันที่สามท่านเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ แอท ไซน์ เอ็น เอช เอส โอ และเข้าไปกรอกข้อมูลเช่นเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดคือเบอร์โทรศัพท์ ทุกระบบที่เข้ามาในสามวิธีนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับไป หาท่าน เพื่อนำท่านเข้าสู่ระบบบริการ โดยหลักหากท่านไม่มีข้อห้าม เราจะนำท่านเข้าสู่บริการในลักษณะ Home Isolation หรือ Community Isolation ก่อน โดยสัญญากับท่านตามที่ท่านอธิบดีสมศักดิ์ให้นโยบายไว้คือภายใน หก ชั่วโมง เราจะพยายามนำท่านเข้าสู่ระบบให้ได้
อืม
คำว่าเข้าสู่ระบบหมายว่าจะมีหน่วยบริการติดต่อท่านไป เพื่อซักซ้อมการรักษา จะมี ส่งยาไปส่งอาหารไปวันละสามมื้อ ส่วนแล้วก็วิดีโอคอลอาจจะวันละครั้งนะครับ แล้วก็มีการแนะนำการปฏิบัติตัวการดูแลต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเข้าระบบการรักษาอย่างนี้ได้ หากท่านมีอาการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แย่ลง ก็จะมีกระบวนการในการที่จะนำท่านเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไปนี่คือสามสี่วิธีที่ท่านจะเข้าสู่ระบบการรักษาได้ครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ระบบที่เราซักซ้อมกันไว้เนี่ยเราพยายามจะเรารู้นะครับว่าถ้าเราไม่ติดต่อหรือทำไม่สำเร็จภายในหกชั่วโมงเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเกิดความวุ่นวาย
ครับ
แล้วก็เราเคยมีประสบการณ์แล้วว่าท่านก็จะโทรไปที่นู่นที่นี่จนกระทั่ง
อืมอืมอืม
ระบบเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
เพราะฉะนั้นผมย้ำตรงนี้ก่อนหน้านี้คุณหมอรอบที่แล้วเนี่ยครับโอ้โหเบอร์เต็มไปหมดเลยครับกรมการแพทย์นะหนึ่งหกหกแปดสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกไหนจะมีทั้งเพจเส้นด้ายกรมควบคุมโรคแล้วก็สปสชตอนนี้
เลยนะครับเรามีบทเรียนครับ
อย่างแรกที่นึกถึงหนึ่งสามสามศูนย์ก่อนเลยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องเรียนนะครับ แม้จะมีเบอร์หลายเบอร์ที่ยังให้บริการอยู่ แต่ทุกระบบเนี่ยข้อมูลจะมารวมกองที่เดียวกัน
อืม
เห็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมีความสับสนเพราะว่าข้อมูลไม่ได้อยู่ที่เดียวกันด้วย วันนี้แม้กระทั่งท่านโทรเข้าไปที่เขตของกรุงเทพมหานครนะฮะ ข้อมูลก็จะวิ่งเข้ามาสู่ระบบของเรา หน่วยหน่วยทุกหน่วยก็จะรู้ว่าคนไข้อยู่ตรงไหนอยู่ ตอนนี้เราเตรียมไว้ สามพัน คู่สาย คือโทรพร้อมกันได้ สามพัน แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่รับโทรศัพท์เนี่ยตอนนี้เราใช้ สามร้อย คน เราคิดว่า สามร้อย คนเนี่ยจะรองรับได้ประมาณเต็มที่เนี่ย สองหมื่น คน แต่ถ้าหากสถานการณ์มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเหมือนปีที่แล้วเนี่ยเราเคยขึ้นไปถึง สองหมื่นแปดพัน เนี่ย
ครับ
เราเพิ่มผู้รับโทรศัพท์ไปถึง ห้าร้อย คน ดังนั้นขณะนี้เรากำลัง standby ดูอยู่นะ วันนี้อย่างเมื่อวานนี้โทรศัพท์เข้ามาหาเตียงอยู่ประมาณ สามพัน อย่างเงี้ยเรายังพอรับได้ เรามั่นใจว่าไม่มีสายหลุดแน่ๆ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะจัดระบบทำยังไงให้ท่านเข้าระบบใน หก ชั่วโมง ซึ่งเมื่อวานก็ประชุมกับท่านอธิบดีนะ ท่านก็จะมีการทดลองเอาเอา robot มายิงเลยนะครับ ว่าโทรมา สองหมื่น สายเข้าได้จริงไหม เดี๋ยวกำลังจะเริ่มทดลองดู แล้วก็
อ๋อ
ทดสอบประสิทธิภาพของระบบเราด้วยว่าให้เกิดความมั่นใจนะครับ เพราะเวลาเราสัญญากับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องหมั่นเช็คก่อนว่าจะทำได้ตามสัญญาหรือเปล่าด้วยนะครับ
ครับ